อยู่บ้านว่างๆมาทำ DIY Tattoo เล่นกับ Wander ดีกว่าค่ะ เป็นงานที่ทำได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ไม่ว่าจะน้องตัวเล็กหรือว่าวัยรุ่นที่อินลายสักมินิมอลเนี่ยเข้ามาลองกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์เรามีขายทั้งเล็กใหญ่นะคะ ใครสนใจทักแชทมาได้เลยค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนวาดลาย Tattoo ตามต้องการได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องวาดใน iPad นะคะ จะใช้โปรแกรมอื่นๆก็ได้ ถ้าใครถนัดวาดในคอมจะใช้ Illustrator Photoshop ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวแผ่น Tattoo นะคะที่เราจำหน่ายจะมีขนาด A4 นะคะ แต่ว่าตัวลาย Tattoo ที่เราจะใช้จริงเนี่ย มันไม่ได้ต้องใช้พื้นที่กระดาษเยอะนะคะ เราก็เลยทำการตัดกระดาษเหลือครึ่งหนึ่งนะคะ ขนาด A6 ดังนั้นเวลาที่วาดรูปนะคะ ก็อย่าลืมไปตั้งค่ากระดาษนะคะ ให้มันเป็นไซส์เดียวกับที่เราจะทำการปริ้นนะคะ อย่างในคลิปเนี่ยเราก็ทำการตั้งขนาดกระดาษเป็น A6 เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราวาดรูปจนเสร็จแล้วนะคะ เราไปที่ขั้นตอนการเตรียมไฟล์สำหรับปริ้นค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องทำการกลับด้านลายซ้ายขวาหรือแบบเหมือนกับกระจกกับ mirror นะคะ อย่างในคลิปนะคะ ก็ให้เราเลือกตรง flip horizontal นะคะ มันก็จะเป็นกลับด้านลายซ้ายขวาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรากลับด้านลายเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราทำการอัปโหลดลายขึ้นคอมไปเตรียมปริ้นได้เลยค่ะ สำหรับคนที่วาดในคอมนะคะ อย่างอันนี้เป็นโปรแกรม Photoshop นะคะ ก็อย่าลืมกลับด้านลายเหมือนกันนะคะ ก็คือไปที่ Image Rotation นะคะ แล้วก็เลือก Flip Canvas Horizontal นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นได้เลยค่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าสำหรับเครื่องปริ้นบางรุ่นเนี่ยหมึกมันจะไม่กันน้ำอย่างของ Wander ก็ไม่กันน้ำนะคะ ดังนั้นพอเราเอา Tattoo ไปใช้แล้วเนี่ย ถ้าลายเราโดนน้ำลายมันก็จะหายไปนะคะ ดังนั้นต้องระวังอย่าให้โดนน้ำนะคะ แต่ถ้าใครเครื่องปริ้นหมึกกันน้ำเนี่ยก็จะไม่มีปัญหานี้ค่ะ เราจะทำการปริ้นลงด้านแผ่นขาวที่ไม่มีลายนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำให้มันเป็น Tattoo ด้วยการเอาแผ่นกาวนะคะ มาติดลงที่ลายค่ะ ตัวแผ่นกาวนะคะจะเป็นตัวแผ่นพลาสติกที่ติดอยู่กับกระดาษสีเหลืองนะคะ ให้เราเตรียมการ์ดแข็งนะคะ พวกบัตรต่างๆนะคะ มาใช้สำหรับรูดแผ่นกาวลงไปค่ะ ก่อนอื่นให้ทุกคนแกะแผ่นกาวนะคะ แกะแค่ด้านบนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แปะลงไปที่ตัวแผ่นลาย แล้วก็ใช้การ์ดแข็งของเรานะคะ ค่อยๆรูดนะคะ ตัวแผ่นกาวให้แนบสนิทไปกับตัวลายค่ะ มืออีกข้างนะคะ ให้เราคอยแกะแผ่นกระดาษสีเหลืองข้างล่างนะคะ ออกไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ แบบทีละเส้นสองเส้น แล้วก็ด้านบนนะคะ ใช้ตัวการ์ดคอยรูดให้มันแผ่นกาวมันแนบกับลายค่ะ ก็ทำไปตลอดทั้งแผ่นนะคะ จนเสร็จค่ะ เมื่อรีดแผ่นกาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาก็คือการตัดแทททูออกเป็นชิ้นๆ เตรียมพร้อมใช้งานค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ แนะนำให้ตัดให้เหลือขอบเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าถ้าเหลือขอบใหญ่เนี่ยตัวกาวมันจะติดลงไปที่ผิวเราเยอะมากเป็นพิเศษนะคะแต่เดี๋ยวใครยังนึกภาพไม่ออกไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราทำให้ดูอย่างตัวน้องแมวเนี่ยเราตัดเว้นขอบไว้เยอะเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวไปลองดูกันค่ะ ก็ให้ทุกคนเตรียมน้ำมานะคะ เวลาเราติดนะคะ ให้เราแกะแผ่นพลาสติกออกก่อนนะคะ แล้วก็จากนั้นเอาตัวลายนะคะ คว่ำลงบนผิวบริเวณที่เราต้องการ แนะนำนะคะ อย่าติดบริเวณผิวที่มีความบอบบาง เช่นพวกรอบดวงตา หรือว่าบริเวณที่มีขนเยอะนะคะ เพราะว่ากาวมันอาจจะไปดึงขนเราแล้วทำให้เจ็บได้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้เราเอาน้ำแปะๆด้านหลังกระดาษค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 วินาทีลายมันก็จะไปติดอยู่บนผิวเรานะคะ พอครบ 15 วินาทีนะคะ ก็แกะออกได้เลยค่ะ ลายก็จะติดอยู่บนผิวเรียบร้อยแบบนี้แล้วค่ะ อย่างที่บอกนะคะเนี่ยค่ะ ตัวคราบกาวนะคะ ที่เราตัดเว้นขอบเยอะนะคะ มันก็จะติดลงไปบนผิวเราแบบนี้ค่ะ ดังนั้นเวลาตัดเนี่ยแนะนำให้ตัดชิดขอบชิดลายมากที่สุดนะคะ เท่าที่ทำได้ค่ะ ให้เรานะคะ แปะลายอื่นๆไปตามชอบได้เลย จะผสมลายเล็กลายใหญ่เป็นกลุ่มลายนะคะ หรือว่าใครที่ชอบแนวมินิมอลจะแปะแค่ลายเล็กๆอันเดียวก็น่ารักค่ะ DIY Tattoo นะคะ เป็นงานฝีมือที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นน้องตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะชอบแบบแปะเป็นพวกลายการ์ตูนลายไดโนเสาร์ได้นะคะ หรือว่าวัยรุ่นขึ้นมาหน่อยเนี่ยอาจจะลายที่แบบดูแฟชั่นนะคะ หรือใครที่แบบสนใจอยากจะสักแต่ยังไม่กล้าเนี่ยจะลองซื้ออันเนี้ยไปทดลองทำลายสักและแปะดูว่าเราชอบไหมก่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Wander ด้วยนะคะ ใครสนใจอยากเข้ามาซื้ออุปกรณ์กับพวกเราเนี่ย ก็ทักแชทมาได้ที่ LINE ID @wander_warehouse ที่เราขึ้นไว้ให้ด้านบนนี้เลยนะคะ ฝากเข้ามาติดตามพวกเราตามช่องทางเหล่านี้นะคะ รับรองว่าเราจะเอางานฝีมือน่ารักน่ารักสนุกสนุกมาฝากทุกคนแน่นอนค่ะ ใครอยากให้สอนอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือจะทักแชทมาบอกก็ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
Wander Warehouse.